สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชายจีนวัย สี่สิบเอ็ด แกะสลักเมล็ดลูกท้อ สร้างรายได้ ชมภาพผลงานสุดวิจิตรของหลี่เหวียนจิน ศิลปินวัย สี่สิบเอ็ด ปีในเมืองรื่อจ้าว มณฑลซานตงทางตะวันออกของจีน ที่อุทิศตนให้กับการศึกษา และสร้างสรรค์ผลงานแกะสลักขนาดจิ๋วมาเป็นเวลากว่า ห้า ปีแล้ว โดยก่อนหน้านี้นายหลี่เป็นเพียงพนักงานธรรมดาคนหนึ่งในโรงงาน แต่หลังจากเริ่มมาสร้างงานศิลป์ดังกล่าว ขณะนี้เขาก็สามารถขายผลงานไปได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน หยวนแล้ว ประมาณ หกหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และรายได้เฉลี่ยต่อปีนั้นถือว่ายิ่งได้กว่ารายได้จากโรงงานเสียอีก ความจริงผมชอบตัดกิ่งไม้ เล่นกับโคลน และแกะสลักรูปสัตว์ตัวเล็กๆมาตั้งแต่ตอนเรียนชั้นประถมศึกษาแล้ว แต่เพิ่งได้มาศึกษางานแกะสลักอย่างจริงจังมากขึ้น เมื่อเห็นผลงานของศิลปินชื่อชิวเหริน และนี่คือผลงานในหัวข้อนางเงือกของชายผู้นี้ ที่แกะสลักขึ้นมาจากเมล็ดลูกท้อ เห็นแล้วก็รับรู้ได้ถึงความรักและความใส่ใจในผลงานจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ